สำหรับเราเนี่ยราคามันไม่ใช่ทั้งหมดนะคะสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันคือความยั่งยืนค่ะลูกค้ารู้สึกว่าซื้อได้ไม่แพงผู้ประกอบการเราก็อยู่ได้ สวัสดีค่ะชื่อตองนะคะทองกรเจริญพาณิชย์ค่ะปัจจุบันนี้ก็เป็นหัวหน้าทีมฝ่ายการตลาดออนไลน์นะคะของร้านคุณแม่จู้ของฝากเมืองภูเก็ตค่ะ คุณแม่จู้ทำธุรกิจด้านของฝากจังหวัดภูเก็ตค่ะของเราก็จะมีเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะเป็นแกงไตปลาเป็นขนมเต้าซ้อนะคะ ตัวตองเองเนี่ยค่ะเป็น generation ที่4นะคะก็เลยได้เข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะของธุรกิจที่บ้าน คือการส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นภูเก็ตค่ะให้อยู่คู่ภูเก็ตไปเรื่อยๆนานๆนะคะ เรานะคะเป็นเจ้าแรกเลยทำให้ลูกค้านะคะก็เกิดความไว้ใจว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นรสชาติต้นตำรับนะคะมีความสะอาดปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ เราอยากจะนำเอาสินค้าของร้านคุณแม่จู้เนี่ยค่ะขยายออกไปนอกจังหวัดภูเก็ตแปลว่าเราน่าจะต้องก้าวข้ามคำว่าของฝากภูเก็ตออกไปสามารถเป็นสินค้าที่ on shelf อยู่ใน Modern Trade หรือแม้กระทั่งตาม Modern Store ของต่างประเทศ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะได้เข้ามาร่วมมือกันกับแบรนด์คุณแม่จู้นะคะในการจัดทำโครงการศึกษาดูงานด้านมรดกทางวัฒนธรรมอาหารพื้นถิ่นภูเก็ตซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีมากๆนะคะมีผลตอบรับที่ดีเยี่ยมตอนนี้เราก็มีการเปิดศึกษาดูงานมาแล้วนะคะมากกว่า100องค์กร คือความตั้งใจค่ะที่จะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดนิ่งให้มันขยายออกไปได้นะคะคือสิ่งที่เป็น Key to Success ของเราที่ทำให้กิจการพัฒนาต่อไป